สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ในวันนี้ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะ เกี่ยวกับแบบพัฒนาทักษะในหน่วยการเรียนรู้ที่ แปด นะคะ การแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะ ซึ่งการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะ ก็จะต้องมีการทำความเคารพใช่ไหมคะ ในแบบของนาฏศิลป์ไทยแล้วก็ในแบบของนาฏศิลป์สากลนะคะ รวมไปถึงการแสดงนาฏศิลป์ที่เป็นหมู่นะคะ เช่น รำอะไรนะ รำวงมาตรฐาน รำดอกบัวนะคะ ส่วนการแสดงที่เป็นนาฏศิลป์ที่เป็นคู่นะคะ ซึ่งคาบที่แล้วเราเรียนไปอะไรนะ รำอะไรนะคะ รำเชิญพระขวัญนั่นเองนะคะ แต่ในส่วนของวันนี้นะคะ แบบพัฒนาทักษะของเด็กๆจะอยู่ในหนังสือหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ และก็หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะคะ จะเป็นคำถามพัฒนาทักษะนะคะ ให้เด็กๆได้ตอบคำถามเลือกคำถามที่ถูกต้องมานะคะ เสร็จแล้วนะคะเด็กๆเขียนชื่อแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้คุณครูในไลน์กลุ่มนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจแล้วก็ให้คะแนนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแวะมาเจอกันเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้าสัปดาห์ถัดไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ